กิจกรรมที่กำลังจะจัดขึ้นนะคะในพื้นที่ย่านเมืองเก่า songkhla ค่ะ คืองาน 100 ไลท์ร้อยในรู ช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 กรกฎาคมนี้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ เรื่องของกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมกับการไปซึมซับบรรยากาศเมืองเก่า songkhla ในงานร้อยไร้ลอยไลท์นะคะร้อยในรูค่ะ กับกิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ วัฒนธรรม songkhla ค่ะ ระหว่าง 4-6 กรกฎาคมนี้ ไปเชิญชมงานสร้างสรรค์จากฐานทุนวัฒนธรรมที่สำคัญ ในวันที่ 5 กรกฎาคมจะมีแฟชั่นโชว์ที่เกิดจากการสร้างสรรค์สิ่งทอบนพื้นฐานทุนวัฒนธรรม เมืองเก่า songkhla นะคะของ young designer แล้วก็คณาจารย์จากสาขาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอมทรศรีวิชัยค่ะ งานนี้จัดขึ้นนะคะเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์งานหัตถกรรมท้องถิ่นอีกด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมนะคะทั้งการชวนกันไปแลที่ถนนนางงามครั้งแรกกับหนังกลางแปลง3มิติ ในบรรยากาศเมืองเก่า songkhla โปรแกรมฉายวันละ2เรื่องตลอด 3 วัน กิจกรรมชวนกันมาชมวัฒนธรรม โชว์การแสดงเชิดหุ่นตาพรานบุญมโนรา การแสดงวัฒนธรรมร่วมสมัยรวมถึงชวนกันมา market ตลาดในซอยณตรอกรามันหนองจิก รวมร้านอาหารวัฒนธรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ร้านชุมชน ก็ไปชมกันได้งานนี้จะมีมากกว่า 60 ร้านค้านะคะในงานเดียว 4-6 กรกฎาคมนี้